ผม นายดิษฐ์ ทรงงาม เป็นข้าราชการบำนาญ ซึ่งเกษียณอายุมาแล้ว 19 ปี ผม ร่างกาย ไม่สมบูรณ์ เนื่องจาก ความจำเสื่อม เป็นโรคภูมิแพ้ ซึ่งไปหาหมอ มา 3 ปีกว่าแล้ว ไม่ดีขึ้น พอดี ได้รับคำแนะนำจากคุณพนัสกรตรงใจ ให้ใช้ แวนด้า ซึ่งเป็นอาหารเสริม และแมะทง นะครับ ผมได้รับ ไปใช้ เป็นเวลา 3 เดือนกว่า ซึ่งผมรับประทาน ครั้งละ 5 เม็ด เช้า และเย็น ใช้เวลา 3 เดือนรู้สึกว่า ร่างกายของผม ดีขึ้น และแม่บ้านของผม เป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเม็ดเลือดไปหาหมอเป็นประจำ ซึ่งผมก็ได้แนะนำให้ใช้ ยาผลิตภัณฑ์อันนี้ร่วมกับผม ทำให้แกเป็นปกติ แล้วก็ มีร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นเบาหวานไม่เป็น ความดันโลหิตแล้ว จึงขอให้ผู้ที่เป็นโรคเช่นเดียวกับพวกผม หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อจะได้มีร่างกายเข้มแข็งและแข็งแรง นะครับนอกจากจะแข็งแรงแล้วยังมีรายได้ จากการที่ได้ไปแนะนำ เพื่อนบ้านใกล้เคียงให้ได้ใช้ และก็ ทำให้เรามีความสุข นะครับร่างกายแข็งแรงตลอด